99
อุปค้าของเราวันนี้นะคะที่ว่าน่ารับทานมากมากันเป็นตับเลยนะคะ
ค่ะ ใช่พ่อค้าหนวดยาวๆไม่โกนบ้างเลยตายแล้วฮะทำไมเป็นคนอย่างนี้ก็ไม่รู้ไว้หนวดซะยาวเลยอารมณ์เสียเห็นแล้ว ไม่มีอารมณ์เลยอ่ะ ฮะไม่ใช่เหรอ
ในไทยนี้เราเหมือนต้องบอกว่าอุ้ยพ่อค้าไข่หวานเหรอ
โอ้ไข่หวานนะ
พ่อค้าไข่เหลืองเชียร์ไปแต่ไกล
ลืมล้างครับ
อยู่กับพ่อค้าร้านโอจิแล้วนะคะ
ค่ะ
คุณโอกับคุณเบสนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี่ค่ะงั้นรบกวนแนะนำตัวให้
ะ
ชาวเทยเที่ยวไทยรู้จักอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ครับผมชื่อเบสนะครับ
ผมชื่อโอ๊คครับ
ร้านโอจินะคะ เปิดมานานยังอ่ะ
ประมาณ4 เดือนได้ครับ
เหรอฮะ
ก็ไม่นานนะ
ใช่
ยังไม่นานยังไม่นานครับ
แต่ว่าน่าจะรู้สึกว่า feedback ดีมากเลยเพราะว่ามีคนแนะนำจริงๆมีคนแนะนำ ให้มาเยี่ยมชมนี่หลายนานแล้วว่าเขามาแล้วเขาสั่งอะไรน้ำชา
เสร็จแล้วทำไมนั่งดู ไม่สั่งอาหารอย่างอื่นเลย
ใช่
ทั้งที่อาหารในร้านของเราก็มีเยอะแยะขายอะไรบ้างคะ
ใช่
ขายเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับเป็นแนว contemporary ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวอ้าว contemporary มันไม่ใช่การเต้นเหรอ contemporary dance
เขาก็เปลี่ยนได้อาหารเขาก็มีแบบนั้น
อ๋อเหรอเป็นยังไงอาหารญี่ปุ่นแนว contem
ก็จะเป็นแนวแบบคือพวกผมเคยอยู่ที่อเมริกามาก่อน
ค่ะ
อ๋อ
แล้วได้แบบว่าเข้าไปอยู่ในแบบร้านอาหารแบบร้านอาหารญี่ปุ่น
ค่ะอ๋อ
แล้วกลับมาก็คือแบบเอออยากทำแบบลองคุยกับลองเปิดร้านกันไหม
ค่ะ
แล้วไปเรียนอะไรอ่ะตอนแรก
คือ ผมว่าตอนแรกผมจะไปเรียนต่อโทแต่
ค่ะ
ตอนแรกไปปรับภาษาเสร็จปุ๊บรู้สึกทำงานรู้สึกสนุก
จ้ะ
ค่ะ
ผมก็เลยแบบเออทำงานเก็บเงินดีกว่าก็เลยไม่ได้เรียนส่วนเพื่อนผมเขาก็อ่ะ
ค่ะ อ๋อ
ไปเรียนปริญญาโทครับ
อันนี้จบโทอันนี้ไม่จบ
อันนี้ไม่จบครับ
ไปเรียนปรับภาษาที่อเมริกาแต่ไปปรับภาษาญี่ปุ่น ก็เลยได้ร้านอาหารญี่ปุ่นอย่างนี้มา
ไปไกลจัง เขาว่ากันว่าอาหารญี่ปุ่นน่ะมันไม่ใช่แค่ทำอย่างเดียวมันเหมือนมี ศิลปะปรัชญาอะไรในนั้นด้วยจริงหรือเปล่าอ่ะ
คือการทำอาหารญี่ปุ่นผมว่ามันไม่ใช่แค่การทำอาหารอย่างที่บอกจริง
เออเออ
คือผมว่ามันต้องใช้แบบ ใจรักหนึ่งหนึ่งคือใจรักสองคือต้องอารมณ์เย็นนิดนึงเพราะว่าการทำพวกนี้แบบทำเร็วไม่ได้มีดจะบาดบ่อย
เออ เหรอ เออเออ เหรอ
อย่างผมมีดบาดบ่อยมาก
อ๋อเป็นเก้านิ้วไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้ขาดออกไปไม่ได้ขาดออกไปยังอยู่ครบบาดนิดนึงเลือดออกนิดหน่อย
บาดนิ้วก้อยอ๋อเหรอ เออ แต่มันต้องใช้มีดคมมากใช่ไหมแล่ปลาอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
คมครับคมครับ คมมากครับ
แสดงว่าเดี๋ยวก่อนการที่ทำอาหารญี่ปุ่นนี่เราต้องเริ่มเรียนตั้งแต่แบบ basic ตั้งแต่การแบบเลือกปลาแล่ปลาถอนก้างอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรียนเยอะเรียนหนักขนาดนี้เคยถอดใจไม่อยากเรียนแล้วบ้างไหมแบบทิ้ง
เห็นไหม
อันจริงๆนี่คือไม่ได้การเรียนอย่างเดียวคือเขาเป็นการจ้าง
ไปเถอะ อืม
คือจ้างด้วยครับจ้างด้วย
อ๋อคล้ายๆ
ให้เงิน
ครับแล้ว
ฝึกงานด้วย
แล้วก็แล้ว
ก็ทำงานไปด้วย
อ๋อ
ก็แบบว่าสอนด้วย
ก็เหมือนเราเรียนรู้กันเองครับ
อย่างนี้เราจ้างบ้างได้ไหมแต่ไม่ได้จ้างให้สอนนะจ้างมาทำอย่างอื่น
ฮะฮะ
จ้างเอา
ฮะ
คือทำอาหารให้ทานเออ
ทำอาหารได้ครับถ้า
อ๋อได้
เออ
ทำอาหารโอเคอยู่ครับ
ได้ได้
ปล่อยใจดูสักครั้งนะให้กันได้หรือเปล่า
เมนูอาหารดีกว่าที่แบบว่าเป็น
มัน ครับ
signature ของร้านเรามาเราถึงนี่เราต้องชิมมีอะไรบ้าง
ใช่ใช่
ก็ มีหลายอย่างเหมือนกันก็อย่าง spicy tuna salad
ค่ะ
โอ้ดูดีนะ
ค่ะเอามา10ที่
เอามาที่เดียวก็อิ่มแล้วครับ
ค่ะ ที่เดียวก็อิ่มแล้วเหรอแล้วมีอะไรอีกอ่ะ
ก็จะมี มีอะไรบ้างอ่ะ
เออดี
คุยคุยคุยบ้างเถอะ
โอจิโรครับ
โอจิโร
โอจิโรโอจิโรขายเป็นโล
ครับผม
งั้นเอามา3 โล
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
สามโลหนักอะ
สองอย่างนี้แล้วมีอะไรอีก
ก็จะเป็นพวกBeauty and the Beast ก็จะเป็น
ฮะ
Beauty and the Beast
แล้วก็จะเปิดให้ดูไปด้วยอย่างนี้เหรอ
บิวตี้
ก็จะเป็นครึ่งไม่ใช่จะเป็นมากิ
ค่ะ
อ่ะ
ที่ครึ่งหนึ่งเป็น spicy tuna
ค่ะ
แล้วอีกครึ่งหนึ่งเป็นปลาไหล
แล้วตอนไปเรียนที่นู่นจริงๆตอนแรกตั้งใจไปเรียนอะไรกันนะคุณโอ
ของผมของผมตอนแรกจะไปเรียนปริญญาครับปริญญาโทครับแต่เหมือนแบบ
สาขาไหนอะฮะ
ไปจัดการอุตสาหกรรมคืออะไรตอนเย็นมีการเตะตะกร้อมีการตีแบดเขาต้องมาจัดให้มันเป็นระเบียบอะไรอย่างนี้พวกคนงานอย่างนี้ตอนเย็นถ้าเราไม่แบ่งนี่ตบกันตายเลย
ใช่ครับประมาณ
เออมันจะแยกสนามตะกร้อ
ไม่มีที่เล่น เออเธอไม่ได้รู้เรื่องงูนี่หว่า
หาอะไร เมื่อกี้ซื้อไม่เจอ
แล้วทำไมเลือกมาอยู่แถวซอยอารีล่ะแถวนี้มันใกล้วีคลับกับชะกันนะ
นั่นสิ
อ๋อ
ไม่ใช่
เกี่ยว
พวกผมเลยอยากมาอยู่
ว้า
ตัวตนออกมาแล้วครับนี่
อันนี้ปกติจะทำให้ดูเลยป่ะฮะ
ได้ครับ ได้ครับปกติคือบางคนก็อาจจะแบบเหมือนเดินเข้ามาแบบขอดูได้ไหมบอกเชิญแบบก็คือแบบ
อ๋อดีดี
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ ขอดูก็ให้ดูง่ายๆกันอย่างนี้ได้เหรอ โอ้ยดีอ่ะอยากดูขึ้นมาเลยอ่ะ
ว่าวัตถุดิบนี้แบบ local หรือเอามาจากญี่ปุ่นน่ะรู้ป่ะ
ส่วนใหญ่ของจะ import
อ๋อเหรอแต่ก็ไม่ได้มาจากญี่ปุ่นมาจากบรูไน
ครับผม อย่าง
อินโดนีเซียติมอร์ตะวันออก
แซลมอนก็ไม่ได้มาจากญี่ปุ่นนะครับแซลมอน
<laughs>
มาจาก
ก็มาพวกนอร์เวย์สกอตแลนด์นะครับ
เออ แล้วคุณเบสทานข้าวหรือยังอ่ะ
อ๋อยังไม่ทานเลยครับ
ทานด้วยกันไหม
ได้ครับเดี๋ยวลงไปจ้วงด้วยครับ
ฮะคิดว่าเขาจะกินอร่อยเหรอ
แกก็จะ เขาจะกินข้าวกับฉันนะเขาต้องกินเลยกับฉันแน่เลยไอ้แก
รสชาติเป็นเยี่ยงไร
ดีอ่ะ
ดีอ่ะทูน่าดีอ่ะ
เออแต่ลายก็ดี
เดี๋ยวทำอะไรมาก็ได้แล้วนะเราไม่แคร์แล้วนะเอามาให้เยอะๆพอ
เป็นเพื่อนกันมานานหรือยังคะสองท่าน
ตั้งแต่มัธยมอะครับ
เรียนกันมาที่ไหนคะ
อ๋อ
ผมเรียนเทพศิรินทร์นะครับ
อ๋อ
ผมเรียนวัดไตรมิตรครับ
อันนี้เด็กสวนกุหลาบ เคยตีกับเด็กสวนไหม
ผมเด็กดีครับผมไม่ตี
อ๋อเด็ก
อ๋อ
ใครครับ
ดีเคยแต่ตีหม้อเด็กสวน
เห็นไหม
โอ้ย อันนี้น่ากลัวนะ อันนี้ Beauty and the Beast นะครับ
โอ้โห มากิมันคืออะไรอ่ะ
แปลว่าโลครับภาษาญี่ปุ่นแปลว่าโลครับ
<laughs> ถือว่าอย่างนี้เลยนะ หรอแล้วมันต่างจากซูชิยังไงอ่ะ
ซูชิมันก็จะเป็นเหมือนมีข้าวปั้นเป็นข้าวปั้นครับมีปลาอยู่บนข้าวครับ
มี ทำอะไร
อ๋อ
อะไร
เขาเรียกว่าซูชิครับ
แล้วก็ซอสกุ้งสองตัวเลย
แต่ถ้าเป็นปลาอย่างเดียวเขาเรียกว่าซาชิมิครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นที่เราเรียกกันว่าซูชิอย่างทุกวันนี้ที่มันเป็นสลายห่อๆเนี่ยเราเรียกผิดเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
มีเธอคนเดียวนั่นแหละ
ใช่ครับ นี่เป็นฟาร์มรู้ใหม่ครับ
<laughs> ฟาร์มพูดให้ชัดๆสิเดี๋ยวไม่ฟาดฟาดเลย
มีมะม่วงกับสตรอเบอรี่ สนใจไหมครับเป็นมากิที่ใส่มะม่วงเข้าไปด้วย
เหรอ
เคยทานไหมครับ
ไม่เคยเอา
ลองไหมครับแต่มากิที่ใส่สตรอเบอรี่เคยทานไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยครับทานหมดไหมครับ
เอา หมด
โอ้โหได้ครับ
ดีครับ
ผู้ชายเคยไหมครับ
เอาฮะ
เอาเคยไหมครับ
เคย
เอาไหมครับเอา
ไม่ได้เคยเป็นนะ
เออลืมถามไปเลยโอจิแปลว่าอะไรอ่ะ
ให้เพื่อนผมบอกครับเพื่อนผมคุยน้อยครับ
จีบแปลว่าเจ้าชายครับ
<laughs> โอจิแปลว่าเจ้าชายเหรอคะ
ใช่ครับ
เจ้าหญิงภาษาญี่ปุ่นพูดอะไรปะ
อะไรเหรอ
กอจิ
เพื่อแหละ
ลูกค้าที่มาในร้านนะครับเป็นมีพวกแบบไม่ได้มานั่งทานเฉยๆอะไรอย่างงี้มั้ยแบบมาทานไปด้วยดูเราทำอาหารไปด้วยอะไรอย่างงี้ค่อนข้างจะสนใจเรามากเป็นพิเศษอะไรอย่างงี้มีไหม
เอออะไรอย่างเงี้ยมีมั้ย
วันนี้ผมไม่ทราบครับ
คือเราทำ
ผมตั้งใจทำอาหารครับ
อ๋อเราตั้งใจทำอาหารอย่างเดียวโธ่ขยันทำมาหากิน
ให้ตอบเองไม่ได้หรอกถามคุณโอ๊บดีกว่าเคยมีลูกค้าสาวๆเข้ามาแบบก็เราก็
อืม
อันนี้เป็น Mango BFF นะครับ
ติดเพื่อนเรา บ้างป่ะ
ก็พอมีครับ
เออเห็นป่ะไหนบอกไม่มี
อย่าอุ้ยอย่าถึงเนื้อถึงตัว
อะไรนะ
ยังไงก็ต้องให้เมียเขาพูดสิเอ้ยไม่ใช่ยังไงต้องให้เพื่อนเขาพูดสิว่ามันมีหรือไม่มี
เออ ยังไง เออ
ก็พอมีบ้างครับบางทีมีผู้ชายมานั่งแอบเอาโทรศัพท์แอบถ่ายอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
นั่นไม่ได้มีผู้หญิงมีผู้ชายจ้ะเพราะแถวนี้มันย่านอย่างนี้เหรอ
ย่ำสัตว์นะผู้ชายคนนั้น
ก็พอดูดีครับพอได้ครับ
โอ้ ไหนๆก็โดนบ่อยแล้วอีกสักทีเป็นไร
อืม
ประกาศรับสมัครงานได้นะอนุญาต
ไม่รับครับ
เอาไม่รับเถอะ
รับสมัครหัวใจครับ
ใบสมัครอยู่ไหนเนี่ย
ชอบแบบไหนล่ะแบบชอบแบบ
เออ
เมื่อผัวกินเกียร์
เดี๋ยวฟังก่อนชอบนี่คือจะเอาไปทำแฟนหรือว่าชอบให้เอาไปทำทารุณกรรม
อ่ะอาหารมันมากองอยู่ตรงหน้าแล้วนะ <laughs> เรารู้สึกว่าเราเสียมารยาทไปกับ2จานแรกมากพอแล้วนะ
ค่ะ
อันนี้ให้คุณเบสคุณโอ๊บฝากร้านกับชาวไทยได้ให้หน่อยดีกว่าเปิดกี่